นี่ วันนี้เจลแจมจะมาขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับ นี่เราอยู่หน้าชิงช้าสวรรค์แล้ว
น้องเจล น้องแจม
ได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์ไหม ได้ขึ้นสมใจแล้วนะ แจมขึ้นชิงช้าสวรรค์ไหม ขึ้นไหม อยากขึ้นไหม ขึ้นเหรอ ไปขึ้นรถขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน ต้องระวังนะต้องระวังนะ เจล พร้อมยัง แจมก่อนน้องแจมไปก่อนแล้วน้องแจมไปก่อนแล้วไปค่ะ เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเค น้องเจลได้ขึ้นแล้ว น้องแจมอยู่นู่นน้องแจมอ่ะ น้องเจลน้องเจลนั่งเฉยๆลงนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนะ อู้สูงมากเลยน้องเจล ดูบรรยากาศรอบงานดิ ตรงนี้มีบ้านลมด้วย ตรงนี้มีบ้านลมด้วยนะ อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ข้างบนสูงสุดเลยอ่ะพี่เจล โอ้ โอ้ด้านหลังมีรถบัมด้วยนะ ทำไมมันแฝงไม่หยุดเลย ลงแล้วอุ้ยมีบ้านลมด้วยอ่ะพี่เจลใช่ป่ะ บ้านลมด้วย ใช่ แก้ม อู้ตรงนู้นมีม้าหมุนด้วยนะตรงนู้นอ่ะ ชอบไหมชอบไหมชอบไหมลูก เดี๋ยวน้องอยู่นู่นน้องอยู่นู่น ดูเดี๋ยวเพื่อนๆรอเต็มเลยอ่ะเพื่อนๆรอคิวเต็มเลยอ่ะ แล้วก็มีรถไฟด้วยนะนี่มีรถไฟด้วย น้องแจมอยู่ข้างล่าง รถไฟด้วย มีรถไฟด้วยข้างล่างอ่ะ มีรถไฟช้าแล้วก็มีรถไฟเร็วด้วยนะ ดูดิ ตรงนั้นคือเมธีหมอลำโอ้โหย แจม โอ้นี่แรงมากเลย ตอนนี้หมดรอบเราแล้วนะพี่เจลเราต้องลงแล้วนะ
Okay.
เดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นกัน โอเคไปลงก่อนเลยหมดรอบแล้วปึ๊บ ปึ๊บ
สนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ สนุกไหมโอเค เล่นม้าหมุนไหม เล่นม้าหมุนไปอ่ะไป
Okay.
เดี๋ยวพ่อถือให้โอเค แจม แจม เล่นม้าหมุนเหรอลูก เล่นม้าหมุนเหรอ นี่ไงม้าหมุนน่ะ ไปเลย นั่งตัวไหนนั่งตัวไหนจะนั่งตัวไหน
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนตัวไหน จับดีๆนะลูกจับแน่นๆเลยนะจับตรงนี้ จับตรงนี้เจียวจับตรงนี้ ไปเลยออกตัวแล้วเจ๊ ไปเลย จับดีๆนะลูกจับดีๆนะคะ โอ้ น้องแจ๊บจับตรงนี้จับตรงแน่นจับตรงนี้ เอ๊บ จับแน่นๆ กระต่ายเนี่ยมันกระโดดแรงยังเลยอ่ะ กระต่ายมันกระโดดแรงมากเลยอ่ะ ไปเลยเจ้าแจม โดนแม่ไม่ยอมมา เพลงก็มัน พี่เจียวห้ามปล่อยมือค่ะไม่เอาลูกห้ามปล่อยมือ ไปเลย แม่มาแล้วแม่มาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย คุณแม่ดูลูกด้วยคุณแม่ เดี๋ยว ชอบใจเขาแหละ โอ้ยม้ามันเขกพ่อเลยอ่ะ Let's go ไปเลย สุดยอดไปเลยอ่ะน้องแจม
ตาสุดพ่อ
เออกระต่ายตามพ่อเลยอ่ะ กระต่ายมาชนพ่อหรือเปล่าน้องเจล
กระต่ายชนพ่อ
กระต่ายชนพ่อเหรอ ฮัลโหลเจ้าแจม ไปนู่นแล้วเจ้าแจมไปนู่นแล้ว เดี๋ยวแจม ไปเลยควบม้าไปเลยควบกระต่ายไปเลย มาแล้ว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  มาแล้ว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  นี่ตอนนี้เจียวแจมเขาบอกว่าเขาพอแล้วนะเขาอยากไปเล่นรถไฟแล้วอ่ะ ไปเล่นรถไฟอ่ะ แจมไปเล่นอะไรอ่ะ แจมไปไหนอ่ะ
รถไฟ
รถไฟเหรอ พี่เจียวไปรถไฟป่ะ ไปเหรอ ให้นมแพะก่อนให้นมแพะก่อนให้นมแพะก่อนลูกให้นมแพะ โอ้ เจียวแจมให้นมแพะอยู่นะ ให้นมแพะหรือแกะอะ แพะถูกแล้ว โอ้มีหมูด้วย <laughs> ดูดิ ลูบหัวได้ด้วยนะลูบหัว หมดยัง เอาให้หมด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 แม่จอมให้เลยแม่จอม พี่เจอเป็นไรอ่ะ <laughs> ไปขี่รถไฟ ไปขี่รถไฟนี่เหรอ นู่นมาแล้วรถไฟมาแล้วไปเลยเจ้าแจไปเลยขึ้นเลย ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย ออกตัวแล เจล เจลออกตัวแล้วเจล สนุกเปล่า Let's go ไปเลย ไหนโชว์หน่อยได้อะไรอ่ะ ดึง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 เลย ดูดิเต็มเลยอ่ะของเล่นอ่ะ ดึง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  ไหนแจมดึงป่ะแจมดึงป่ะ
ไปลูกไป
ป่ะหาอะไรกินกันโอเค
ไป
let's go
Okay.
let's go พี่เจลเอาไหน
เอาเจแจม มาเลือก
เอาเหมือนกันดีกว่าลูกนี่ไงซานตาคลอส
ที่คาดผมกัน
ซานตาคลอสดีกว่า
พี่เจลเป็นแมวเลย
เอาเหมือนกันเหรอ
พี่เจลเป็นแมวเลยอ่ะพี่เจล เป็นแมวเลยอ่ะ อันนั้นมันคือของม้าโพนี่ลูกพี่เจลเป็นแมวนะพี่เจลดูดิ
เอาให้อย่างละชิ้นก็พอ
พี่เจลดูดิ น้องแจมเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นแมวเหรอ
น่ารักจังเลย
เจลเป็นแมวเลย
พอยังแค่นี้นะ
เอาคนละอันนะลูก เอาคนละอันนะคะ ไปจ่ายตังค์เร็ว
ไปจ่ายตังค์ไปลูกไป
นี่ตอนนี้เจลแจม ก็เป็นเจ้าหญิงแล้วนะพี่เจลอ่ะพี่เจลเป็นเจ้าหญิงเลย ตอนนี้เจ้าหญิงหิวแล้ว แล้วก็ จะไปกันแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะแจมบ๊ายบายกล้องก่อนเลยบ๊ายบาย ของน้องแจมได้ตัวหมีของพี่เจลอ่ะ ของพี่เจลเป็นปลาปักเป้า อ่ะ อุ้ยของน้องแจมมีไฟด้วยโอ้มีโชว์ไฟด้วยอ่ะ
พ่อ หนูจะหมุนให้ดูดูพ่อเอาหมุน
ไหนครับพ่อทำให้ดูดิมันมีไฟปะ นี่ไงของพี่เจลก็มีไฟ เออ เออเออ
เส้นอะไรเนี่ยป้าเจ๋อเส้นอะไร
หมีนั่งเหรอ
หัวใจด้วย
หมีนั่งเหรอ ชอบใหญ่
เจียวแจมาเส้นอะไรลูก
เอาเส้นมาม่า
เส้นมาม่าอีกแล้วเหรอโอเค บ๊ายบายเจอเชลบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ
พ่อส่งไฟ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เส้นจะไฟ
<laughs>